ชินีนาถราชสดุดี ลุ 12 สิงหาโอราฤกษ์ บายสีเบิกพระขวัญจำนันถ้อย บรรจงเก็บบุปผามาเรียงร้อย ประดิษฐ์ประดอยถวายพร้อมน้อมบูชา ปวงข้าพระพุทธเจ้าชาวสมาพันธ์ ไทยอเมริกันลาสเวกัสเนวาดา อยู่ต่างแดนสำนึกพระกรุณา ด้วยชื่นชมศรัทธาพระบารมี องค์บรมราชินีนาถพิราชสุด ทะประดุจมารดรสุนทรศรี พระกรณียกิจคู่บุญหนุนชีวี องค์จักรีเกื้อกูลทูลธำรง ทุกสถานที่พระองค์เสด็จเยี่ยม ทวยราชเปี่ยมไมตรีที่สูงส่ง ความเจริญจิตจำรูนภูลดำรง ชีพมั่นคงสืบสวัสดิ์จำรัดเรือง ทุกสายทานหลั่งธรรมนำชีวิต น้อมนำจิตกำหนดทางอย่างต่อเนื่อง ศิลปาชีพวิจิตรการงานรุ่งเรือง ทั้งฟูเฟื่องเทคโนล้ำค้ำจุนเจือ ยามที่ชาติประสบภัยทั้งใหญ่น้อย มิเคยถอยทรงสั่งการงานช่วยเหลือ สองพระหัตถ์โอบอ้อมพร้อมเอื้อเฟื้อ พิทักษ์เกื้อทุกกลุ่มชนได้พ้นภัย ขออัญเชิญไตรรัตน์อันประเสริฐ ดลพรเลิศให้พระองค์ทรงผ่องใส เกษมสารสำราญราชหฤทัย ขอตั้งจิตรวมใจถวายพระพร ทุกทิวาราตรีศรีสวัสดิ์ จตุรพิธพรจรัสประภัสสร พระบารมีแผ่ปกพสกนิกร นิรันดรยืนยงทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า สมาพันธ์ไทย อเมริกันลาสเวกัส มลรัฐเนวาดา ประเทศสหรัฐอเมริกา พลตรีหญิงผู้ช่วยศาสตราจารย์จุฑานาถภูเจริญ ได้ร้อยกรองบทอเสรวาทณคืนวันนี้นะคะ ขอบพระคุณ
ขอขอบพระคุณคุณ Busaba Kumwong เลขานุการสมาพันธ์ไทยอเมริกันลาสเวกัสเนวาดามากนะคะ และในลำดับต่อไป